เฮ้ย เป็นไรเนี่ยโอ้ยปวดฉี่อ่ะฉี่สิวโอ้ยก็ปวดฉี่เหมือนกันแหละ งั้นขอฉี่ตรงนี้เลยกันนะ โอ้ย โอ้ยสบายจริงๆเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยหวัดดี ขอกินตับหน่อยนะ เจ้า cameraman เฮ้ย ไอ้นี่ นี่แหละ ไม่ใช่เรื่องของแก ฉันจะฉี่ต่อ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้หวัดดี เอ๊ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะตัวบ้าแล้วนั่นน่ะ เต็มไปหมดเลย เฮ้ย เออฉันขอไปก่อนนะ เออ เออ ไม่นะฉัน เฮ้ยเพื่อนฉันได้ยินเสียงอะไรน่ะ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ สวัสดีสุดหล่อ ขอกินตับหน่อยนะ โอ้ยจะไปเรือล่มเนี่ย <laughs> เอาละเอออย่างนั้นแหละ แผน เอ๊ะ อะไรอะ สวัสดีครับ มาได้เลยครับ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ